5106 ตอนนี้เที่ยง5 นาทีนะครับเปลี่ยนมาถ่ายฝั่งนี้กันนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มีทั้งร่มแล้วก็แดดเข้า มีแต่ข้อดีนะครับ แดดเข้าด้วยนะครับ แล้วก็ มีร่มให้ผมยืนด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกางร่มเลย วันนี้ด่วน76ช้าอยู่22 นาทีนะครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่าย439นะครับ เดี๋ยวจะลองมา ว่าจะเปลี่ยนมาถ่ายฝั่งนี้ ตอนขาขึ้นนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า มันต้นไม้มันเยอะนะครับ ต้นไม้มันบัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถตอนนี้ไม่ได้ยินละ เดี๋ยวรอรถมานะครับ มาแล้วครับมาแล้วเสียงมาแล้ว หนองคายกรุงเทพนะครับขบวนนี้ ในตั๋วมันระบุว่า รถ มาถึง 11:32 ตามจริงมันไม่ใช่นะตามจริงมันมาถึง 11:22 นะครับ ไอ้32นั่นคือเวลาออกนะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้โดยสารเขาแบบว่า มาไม่ทันอ่ะ <laughs> คือ32คือเวลารถออกนะครับถ้ารถไม่ช้านะครับ แต่ตามจริงต้องมาก่อนเวลาอยู่แล้วนะครับ ไม่เปิดไฟนะครับ รถ76นะครับแสงเข้าเต็มๆนะครับ ซิ่งครับความเร็วร้อยครับ ไปแล้ว ฝั่งนี้ช่างเครื่องเนี่ยมันบังต้นไม้เห็นไหม ฝั่งนี้ช่างเครื่อง เขาจะ ปิดผ้าม่านเพราะว่าแสงแดดเข้านะครับ ไปแล้วดูวัน76นะครับ ไปนู่นแล้ว ตอนนี้เที่ยง 39 นะครับ ขบวน 434 วันนี้ ช้านะครับเนี่ย ตามจริงต้องเป็น 37 นะครับ ตอนนี้ 39 นี่น่าจะช้าประมาณ 2 นาทีนะครับ ช้า 2 นาทีนะครับ 434 วันนี้ 2 ธันวานะครับวันนี้ มาดูว่าได้เลขอะไร แม่ฝั่งนี้มันล่มดีจริงๆแล้วล่มทั้งวันด้วยนะครับ เอาซะผมไม่อยากไปฝั่งนู้นเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะมี 553 มานะครับ แต่ว่า คิดว่าน่าจะโดนแซงนะครับ 553 เพราะว่า 75 ไล่ตูดมาติดๆเลย ยังไงก็โดนนะครับรถสินค้า เจอกักหลีก2ขบวนนะโดนแน่นอนครับ 553 โดนแซงแน่นอนครับ โอ้เหมือน 1033 นะครับ สองคันนะครับเร่งมาท่ออย่างลั่นเลยดูดิ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่าเป็น1029นะครับ เปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดเป็น1029ข้างหลังเป็น31นะครับ มันจะต่ำๆเลยนะฝั่งนี้ มันจะไม่เหมือนฝั่งนั้น ไปแล้วขบวน434นะครับช้า2นาทีนะครับ ตอนนี้บ่ายโมง 29นะครับขบวน553นะครับหนีได้นะครับหนี5หนี75ได้นะครับ มาก่อนเวลา135นาทีนะครับ โอ้มาก่อน75เฉยเลยนะไม่โดนแซงนะครับตอนแรกผมนึกว่า เจอหลีกไป2ขบวนนี่จะโดนกักแซงนะครับ ไม่โดนนะครับ มาแล้วครับ553นะครับวิ่ง3วันติดแล้วนะครับ โดยปกตินี่553นี่จะวิ่งแบบว่า ประมาณ1อาทิตย์จะหยุดวันหนึ่งนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมานี่คือวิ่งแล้วก็หยุด วิ่งวันเว้นวันบ้างหยุดติดต่อกันบ้างนะครับ แต่อันนี้คือกลับมาวิ่งทุกวันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสงแน่นอนครับแต่ว่ามันเห็นชัด แดดตอนนี้ประมาณอุณหภูมิประมาณ32องศาเลยนะครับ หรือประมาณ33ก็ไม่แน่ใจเนี่ย แต่ร้อนมากนะครับ มาแล้วครับไหลลงเนินมาแล้วนะครับ หลีกกับ434อยู่บ้านเหลื่อมนะครับ75วันนี้ก็ ช้าไม่มากนะครับช้า2นาที หัวเดิมไหม หัวใหญ่5106นะครับโอ้โห ร้อนมากครับร้อนมากโอ้โห เดี๋ยวบ่ายโมง น่าจะบ่ายโมงประมาณบ่ายโมง50นะครับเดี๋ยวก็ออกมาถ่าย75อีกนะครับต้องออกมาประมาณบ่ายโมง40นะครับ ไปแล้วอีก10นาทีนะครับ บ่ายโมง57นะวันนี้ขบวน75นะครับ ช้าอยู่8นาทีนะครับวันนี้ ด่วน75นะครับวันนี้ แต่เหมือนจะช้าเพิ่มนะครับยังไม่โผล่เลยนะครับ ตามจริงช้า8นี่ต้องโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูช่วงปีใหม่นะครับว่าจะมากี่คันนะครับผมก็จะมารอดักตรงนี้แหละ ปีที่แล้ว มา5คันนะครับช่วงสงกรานต์มา7คันนะครับ ช่วงปีใหม่ที่แล้วมา5คัน ยังไม่โผล่เลยเดี๋ยวรอรถมากันนะครับ มาแล้วนะโผล่ตอน 58 นะครับ นั่นก็แสดงว่าช้า10นาทีนะครับไม่ได้ช้า8แล้วนะครับ ออกหนองพวงออกบ้านเรือนนะช้า8นะครับ เป็นรถด่วนกลางวันแค่ขบวนเดียวเองนะครับ มีขบวนเดียวจริงๆและเป็นขบวนเดียวที่ แถมได้มา4คันอีกต่างหากนะครับ ผมก็งงเหมือนกันสถิติผู้โดยสารมันน่าจะไม่เยอะนะครับ หรือน่าจะมีสัก2รอบเนาะ รถด่วน นี่ ฝุ่นนะครับฝุ่น โอ้โห100ความเร็ว100ครับ กรุงเทพหนองคายนะครับ ซิ่งดีจริงๆนะครับ เสียงโคตรดังอ่ะ ไปแล้วครับรถด่วน75นะครับ ตอนนี้ 4:15 นะครับขบวน439ตามเวลานะครับสำหรับวันนี้439ตามเวลานะครับ ไหลลงเนินมานะครับ น่าจะมา2คันนะครับ ข้างหลังน่าจะเป็น1034นะครับมองไกลๆเห็นหวีดมาแต่ไกลเลย554น่าจะหลีกอยู่ บัวใหญ่นะครับตอนนี้ แดดแรงมากนะครับ อุณหภูมิน่าจะ32องศา มีผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารขึ้นนะครับ แดดแรงมากนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ก็รู้สึกจะได้1034นะ แต่434เปลี่ยนชุดเป็น1029นะครับ วิ่งมาตั้งแต่แก่งคอยนะครับ แก่งคอยบัวใหญ่นะครับ โอ้โห เสียงเดินทางช้ามาก คือรถเร่งไปสักพักหนึ่งเสียงค่อยมาถึงตรงนี้อ่ะ เร่งสุดแล้วนะครับ มาแล้วครับ ย้อนแสงมากๆ <laughs> ย้อนแสงมาก โอ้โห1034ลงเนินไปแล้วนะครับ จะถึงปลายทางแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ลงรอบเลยนะครับ เหลือ554นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาเลยหรือเปล่านะ หลังจาก439ไปถึง 4:59นะครับ 554นะครับ วันนี้ออกก่อนเวลา79นาทีนะครับ ตามเวลาออก6 โมงตรงนะครับ แม่ตอนขามานี่มาก่อนเวลาตั้ง130กว่าแต่ขากลับนี่ เหลือแค่79เอง ทั้งที่ไม่มีหลีกนะครับ ไม่มีรอหลีกนะไปถึงสับเปลี่ยนแล้วก็ เข้าย่านเลย ไม่เปิดไฟนะครับแสงแดดนี่ออก เหลืองๆนะครับตอนนี้ โอ้แดดเข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับ5106 โอ้โห 554นะครับขบวน554นะครับ แดด ขึ้นเนินนะครับ ไปทางมาบตาพุธนะครับต้นทางชุมทางบัวใหญ่ หลีก439แล้วก็ออกมานะครับ รถตู้คอนเทนเนอร์